สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลกระปุกอ่อนงานที่โชว์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเส็งหาไทยราชค่ะ และคลิปนี้เราจะพาชมกับรถเข้าใหม่เลยนะคะสำหรับใครที่ตามหา ECOCAR ที่เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลขไมล์น้อยหลักหมื่นนะคะแถมยังผ่อนสบายๆกันอีกด้วยสำหรับตัว ซูซูกิ สวิฟท์ นะคะคันนี้คือรุ่น หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เป็นตัว เอส เอ ไอ นะคะก็คือตัวท็อปสุด และมาในช่วงปี สองพันสิบหก จดปี สิบเจ็ด นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินล้วนสุดประหยัดเลย ไม่เคยมีการติดตั้งแก๊สค่ะ วันนี้มาในงบราคาพิเศษจากปกติที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท สำหรับคลิปนี้แลกรับส่วนลดพิเศษ เหลือเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทัก ไลน์ แอดไปได้เลยที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ ได้รับทั้งส่วนลดโปรโมชั่นของแถมพิเศษกันอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมคันนี้พร้อมๆกันว่าจะได้ออปชั่นตัวท็อปที่จัดเต็มขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะคะได้สีแดงนะคะสติกเกอร์สวยสปอร์ตแบบนี้มาให้ด้วย ไฟหน้าเดิมๆไม่มีร่องรอยแตกร้าวมา ได้เป็นตัวไฟ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี ด้านล่างนี้ที่ตัวชุดแต่งกันชนนะคะ สวยหรูมากค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะคุณผู้ชมคะเป็นเครื่อง ECOCAR ที่ประหยัดแล้วก็ขับได้ดีสุดๆกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยนะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์อยู่ครบรถเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพสดและสภาพสวยมากๆเลยจริงๆนะพี่ๆคะสำหรับตัวสีด้านข้างคันนี้ สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันค่ะ แถมยังได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ สีทูโทนปัดหน้าเงาจัดทรงสวยๆลงล้อมาให้อย่างดี ตัวนี้นะคะที่จับประตูเป็นแบบตัวปุ่มกดเปิดปิดรถได้แบบอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ภายในของตัวซอกตัวสี ตัวซอกแผ่นเพจสติกเกอร์หมุดเดิมจากโรงงานนะ ตัวซอกสีแห้งๆเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้ก็เลยค่ะ ในส่วนของตัวคอนโซลคันนี้นะคะ สวยเนียนกริบกันรอบคันเลย ไม่มีร่องรอยขีดข่วน ไม่มีรอยคราบกาว ได้แอร์แบ็กมาให้คู่หน้า แล้วก็ได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ดูหนังก็ได้บลูทูธก็ได้กันอีกด้วยนะคะ แถมยังมีกล้องมองถอยหลังมาให้ด้วยค่ะสำหรับระบบแอร์ตัวนี้ได้ระบบแอร์เย็นๆฉ่ำๆเป็นแอร์เปิดปิดแบบออโต้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบเกียร์แบบออโต้ ซึ่งคันนี้นะเจ้าของเดิมอ่ะดูแลให้อย่างดี ดูแลเช็คศูนย์นะคะ แล้วก็ดูแลตามรอบตามระยะเลย ในส่วนของตัวภายในเบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะ สวยมาก น่าใช้งานมากๆค่ะ และสำหรับด้านท้ายค่ะของตัวรถคันนี้ ไฟท้ายเดิมๆสวยๆ ไม่มีร่องรอยแตกรอยร้าว นี่ต้องบอกกันเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้สปายังสวยขนาดนี้นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้ด้วย แล้วก็มีโลโก้นะคะที่บ่งบอกว่าเป็นตัวรุ่นท็อปของเขานั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ได้ชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ส่วนภายในของตัวรถเนี่ยเขาจะมีทั้งถาดรองท้าย มีทั้งตัวที่กั้นเก็บสัมภาระ ซอกสีภายในต่างๆ คือซอกสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาก่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวสีด้านข้างคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะสีสวยเรียบเนียนมาพร้อมกับตัวที่เปิดปิดประตูรถได้แบบปุ่มเปิดปิดอัจฉริยะนะคะภายในของตัวซอกตัวสีแห้งเดิมจากโรงงานมาแบบนี้ ส่วนเม็ดอาร์ครอยดอทนะคะเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้น หัวน็อตเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย แถมยังได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้ารอบคัน และมีเซ็นทรัลล็อกมาให้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวภายในคันนี้นะคะ เป็นรุ่นปุ่มเปิดปิดแบบกดปุ่มสตาร์ทเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะคันนี้เรียกได้ว่าออปชั่นครบจัดเต็มมีตัว cruise control มาให้อีกด้วยนะคะ วันนี้ในงบราคาพิเศษสุดคุ้มค่ะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท จากปกติ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ได้ขับตัวท็อปเลขไมล์น้อยวิ่งไปเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทได้เลยที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 และสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ